พอพิมพ์วัสดุหน้านิคมจำหน่ายเสาบ้านปอกท่อน้ำพักท่อปูนอิฐบล็อกกันศาสตร์โต๊ะหินอ่อนรับงานสั่งทุกชนิดราคากันเองในตำบลอ่าวน้อยและจังหวัดประจวบโทรกันเลยนะครับ
ครับพบกับตะพูพาลุยนะครับวันนี้ตะพูจะพามารีวิวขนุนทองประเสริฐ ที่เกินร้อยนะครับว่ารสมันจะเป็นยังไงเรามารีวิวเนื้อให้ดูกันจัดๆครับว่าเกินร้อยเกินร้อยครับว่า งอมจัด รสชาติเนื้อ ขนุนงอมนะครับ ตัดเกินร้อยเนี่ยมันจะ แล้วก็ไว้จนงอมเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า จะมารีวิวให้ดูว่ามัน ขนุนงอมกับขนุนห่ามเนี่ยมันจะแบบไหนมันจะ วันนี้เรามาดูขนุนงอมครับความงอมขนุนงอมนี่ก็จะเหมาะกับคนที่มีอายุเยอะนะครับคนชอบกินนิ่มๆนะ แต่ว่าพองอมจัดความหวานมันก็จะน้อยลง มันสู้พวก เรามาดูรีวิวขนุนทองประเสริฐนะครับ งอมจัดเนื้อมันจะช่ำ มันจะช่ำครับ ประมาณนี้ครับดูโอ้โหหนามากครับเนี่ย เราดูเนื้อขอดูเนื้อครับนี่ครับคือขนุนประมาณ ขนุนเกินร้อยครับเราขอดูเนื้อครับขอเฉาะเนื้อมาดูครับ ว่าเป็นยังไง ดูครับ ดูครับหนานะครับ รีวิวให้ดูครับนี่ครับโอ้โหสีสันครับจัดจ้านครับ นี่นะนี่ครับ นี่ครับ นะครับ ทองประเสริฐนะครับ มันถึงมันเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ ถึงมันงอมนะครับ พันธุ์นี้ผมรีวิวตอนนี้คือ มันยังกรอบอยู่ครับ ถึงมันจะฉ่ำแต่มันยังกรอบ มันก็อีกเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ว่า ข้อดีของมันนะ ดู มันฉ่ำแต่ก็ยังกรอบ ก็มาดูว่าเนี่ยหนุนตัดเกินร้อยครับคือเกินร้อยนี่มันงอม มันถือว่ามันยังโอเคครับ สำหรับคนที่ชอบนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถ้างอมมากมันรสชาติมันจะออกซาๆนะ ทุกอย่างถ้ามันงอมมากมันจะซาๆ จะมีรสซาๆแต่รสงอมมากซาๆทุเรียนงอมมากก็ซาครับ แต่ว่าความกรอบความอะไรยังใช้ได้อยู่ครับวันนี้ก็มารีวิวคุณทองประเสริฐ เนื้อเกิน 100% รสชาติจะใช้ได้ไหมมันก็เหมาะกับคนที่อายุมากนะครับ และส่วนคนวัยรุ่นก็จะกินขนมน้ำหามกรอบๆก็เหมือนกินทุเรียนนะทุเรียนน้ำหามอะไรประมาณนี้ เนื้องอมก็ถือว่า ก็เหมาะก็ยังรสชาติก็ยังขนุนเกินร้อยงอมนี่ก็ยัง งอมแล้วเราสามารถเก็บได้ประมาณเนี่ย 3-4 วันนะสุกแล้วจากสุกแล้วนะ ก็สุกแล้วไว้ได้ 3-4 วันมันก็คือเรียกอาการงอมนะครับ ก็มารีวิวเนื้อดูว่าหลังจากสุกแล้ว 3-4 วัน เนื้อมันจะเป็นยังไงก็ประมาณนี้ครับใช้ได้ครับสุดยอดครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้เรามารีวิวขนุนเกินร้อยครับผม